สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ตอนนี้นะคะก็ นี่เลยนะคะ วันนี้เราจะมาพักกันที่นอนนานะคะ ว่าวันนี้นะคะมีงานนะคะ ของท่านทนายนะคะ ชื่อว่า <laughs> จำไม่ได้ ชื่องานว่าอะไรจำไม่ได้ วันนี้นะคะครูติ๋วก็ ไปที่หลังนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าเพิ่งเสร็จ นี่พาทุกคนชมบรรยากาศยามเย็น อ๋อมันก็ติดถนนใหญ่อยู่ พาเบียร์พาเรามาเลาะๆเละๆเราจะพักกันแถวๆนี้นะคะ ไป เราจะตามเสียงเพลงไป ไปค่ำกลัวมืด <laughs> ก็เลยเพิ่งเดินออกมานะคะ ตอนนี้นะคะครูติ๋วก็กำลังเดินไปนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ใส่แมสเด้อ เอาใส่รถบ่าวเบียร์ไปนะคะ แต่ก็ไม่มีผู้คนนะคะ ตรงนี้นะคะ มีครูติ๋วคนเดียวนะคะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไปเราค่อยใส่แล้วกันนะคะ ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับครูติ๋วด้วยนะคะ ก็จะสวยมาก เฮ้ยมืดท้องฟ้าจะมืดแล้วนะคะ เฮ้ยมุมนี้สวยมากเลย ถ่ายรูปได้เลยนะคะ ไป เดินไปกันต่อนะ ก็จะมีจุดที่แบบเอาไว้สำหรับถ่ายรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ดูนะคะ เขาทำได้สวยมากนะคะ ถ้าเป็นฤดูแบบมีข้าวก็จะสวยมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนครูติ๋วก็จะตามเสียงเพลงไปนะคะ มีทุกคนบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ <laughs> อากาศดี ถ่ายรูปได้สวยเหมือนกันนะคะ ไป เดินไปกันค่ะ นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่เขากวางตัวนี้ไหม หรือว่ามีอีกสีเขียว กองทัพแม่กวาง จะไปใส่วันจันทร์ เพราะวันจันทร์เราก็จะมีปีใหม่ที่โรงเรียนกันนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็ ทุกคนเขาก็ นั่งรถไป เรายังแต่งหน้าไม่เสร็จ พักด้วย เป็นแบบ เหนื่อยๆช่วงนี้ เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> กำลังงงตัวเองอยู่ อาจจะเป็นเพราะแบบ ฤทธิ์วัคซีนไหม เดี๋ยวจะไปรับเข็ม2ในวันอังคารนะคะ ทุกคน
นะครับนะฮะก็จะมีผลงานเพลง
ต้องแบบกินน้ำไว้เยอะๆแล้วล่ะ
ที่ปล่อยไปล่าสุดก็คือผลงานเพลง
<laughs> ใครที่แบบฉีดโมเดอร์นาเข็ม2อัปเดตให้ครูติ๋วฟังหน่อยนะคะ ทุกคนมันได้ feel มากเลยเนี่ย
ร้องให้ พี่ๆทุกๆคนนะครับได้
ซัมปี้
รับฟัง รับชมด้วยกันเนาะนะฮะจัดเต็มรูปแบบนะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ทุกท่านก็กำลังทยอยมานะครับ
เดี๋ยวไปใส่แมสที่รถนะคะ
อีกเพลงบ่ครับ
ลืมมาบอกไว้ ฝากพี่บ่าวเบียร์เราไป
ครับตัวนี้เอาไว้มือแรงกันเลยไว้เสื้อไผ่เนาะ
ถือใส่สแบตมาให้เราพร้อม
ไว้เสื้อไผ่ เออโอ้ห้อยฮะ
ดีทุกคนนะคะ ไป
เดี๋ยวต้องร้องเปิดเองด้วย
เราเองเปิดเองว่ะ
เปิดแฮมลองแฮมเนี่ย
นี่เราจะตามเสียงเพลงไป ไม่อยู่กับผู้ใดเราลงยากเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ได้จับ มันมีพลังงานบางอย่าง <laughs> นี่ กล้องปกติไม่มีเลนส์วายนะ <laughs> แต่โทรศัพท์เนี่ยเริ่มมีปัญหาก็คือแบบ เวลาใครที่โทรมาหาเราแบบครั้งแรกคือไม่ได้ยินน่ะ
เออป่วยมาก
คือมันไม่ได้ยินนะคะ บางทีเนี่ยครูติ๋วเนี่ยต้องโทรกลับนะคะ เพื่อที่จะแบบถามว่าแบบอะไรยังไงนะคะ เวลาเขามาส่งของเนี่ยเป็นบ่อยมากนะคะ เราต้องแบบเสียเงินโทรหาเขาตลอด <laughs> ไม่งั้นเราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ เดินมาแบบ slowly slow life
ที่ใส่อะไรเพลงอะไร
ไปค่ะ ก็จะถึงแล้ว ออกกำลังกาย เผื่อไปถึงก็จะหอบแฮกๆ
เอาเสียงเพลงไปนะ
ไปกันไปกัน
โอเคครับ อันนี้คือเพลงแรก
ไปหารองเท้าใส่ใหม่
ไม่มีลิขสิทธิ์
โอ้ สุดเอเคซี่ โอ้ยโอ้ย ซีทูเด้อนี่เด้อ เอ้ย <laughs> มัน ก็เซ็กซี่แท้มื้อนี้น่ะ
สวยเด้
โอ้ จะเซลฟี่บ่
เซลฟี่ทำเป็นรูปหน้าปกเฮ้ยถ่ายคลิปเหรอ
ไม่จะปิดไว้ดีอยู่บ่ล่ะ
พี่ดีเลยเนาะ
<laughs>
เซ็กซี่ไหม
โอ้ย ได้เกิดแท้ได้เกิดแท้ ระหว่างทางที่เดินมานะคะขอบคุณพี่เคซี่นะคะ C2 นะคะสวยๆเก๋ๆสำหรับงาน